Get those goosebumps every time. I need the Heimlich, throw that to the side.
ครับผมทุกคนวันนี้ก็พบกับผม KORNSUS นะผมทุกคนวันนี้ผมก็จะเอา ID ที่มีการ์ด911เอ้ย916ใบแล้วนะผมทุกคนเพราะว่ามันเป็น ผมรับมาวันนี้อีก5ใบนะ วันนี้ก็collabo นะผมทุกคนก็อยากได้นะตัวชินจังนะ แต่ว่าผมชอบตัวนี้ที่สุดแล้วนะผมทุกคนก็ฮิมาวารินะ ก็มีพลังคล้ายๆลำเย้ายวนนะผมทุกคนแล้วเป็น damage ไฟ ซึ่งยุคนี้นะธาตุไม้สุดแข็งแกร่งมันมากมาย แต่ถ้าเจอไฟนี่ก็รู้เรื่องนะผมทุกคนแล้วยังมีความสามารถในการเพิ่มแร่ศัตรูด้วยนะผมทุกคนครับที่ยังไม่มีนี่ต้องรีบหาแล้วนะ ตัวนี้คือผมแนะนำที่สุดแล้วนะผมทุกคนโอเคเราก็จะมาเปิดกันนะฮิมาวาริ เปิดเลยละกันนะผมขอตั้งงบไว้400ใบพอนะคลิปนี้โอเคเลือดร้อนมาก่อนเลย ปังโอแชมเปญนะผมทุกคน โอ้โหแป๊บหนึ่งรีดวงก่อน ไม่น่าไปเรียกมันเลย โอเคครับผมทุกคนจัดหน่อยละกัน ปังโอ้โหเกลือว่ะทุกคน โอ้โห5ทีรู้เรื่องเลยไอดีนี้เป็นไอดีที่มีการ์ดเยอะที่สุดในเกมและผมกำลังจะทำให้มันหมดไปในเร็วๆนี้ เบ๊ะ ไอดีนี้ถ้าได้ตัวร่าง ultra ผมจะปั้นเลยนะทุกคนแล้วเพราะว่าผมจะปั้นไปไอดีสำรองผมนะถ้าได้ตัวนี้ร่าง ultra นะ910ใบนี่คือผมจัดโอ้โหดาวินชีมาอีกแล้วนะ ไอดีนี้มีดาวินชีตก3ตัวแล้วแบบได้บ่อยเกิน โอ้โห บาวขยะเปียกเกินไปเปล่า คือรอบนี้นะผมทุกคนแบบโอเอ็ดเวิร์ดมันตั้งดาวโอเค ถือว่าใช้ได้อยู่ หมูป่าว่ะ เฮ้ยเจมนักเวทว่ะทุกคนเอาหน่อยดิวะ โอ้เกินไปเปล่าเกลือว่ะทุกคน ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ โอ้โหกิโมโนะว่ะ โอ้ฟองสบู่ อุ้ยทหารยามไหมว่ะทุกคน ต่อ ก็บอกเลยว่าเตรียมงืดนะหน้าผม เบ๊ะโอ้ยเราสูญเสียการ์ดไปเกือบ100ใบโคตรไว เวลาผ่านไปอย่างว่องไวนะผม1นาทีเกือบ2นาที การ์ด100ใบที่เราเก็บมาจำนวน100ใบมันใช้เวลากี่วันวะ2วัน10ใบ20วัน เราใช้หมดภายในฮะ2นาที เก็บมา20วันทุกคน เฮ้ยเกินไปว่ะโอ้โห ไม่น่าเลย วันนี้จิ้งจกทักตู้เคลื่อนหมดเลยนะผมทุกคน โอเค เราก็อุ้ยมีตู้อะไรมาว่ามันมืดว่าภาพมันไม่โหลดอ๋อตู้กบนะผมทุกคน ขอเหอะมา แล้วเปิดหมดเลยนะ800การ์ดมันจะเปิดจนกว่าจะได้ตัวขี่หมาฮิมาวาลีอ่ะมาคลิปนี้แบบจัดเต็มให้น้องๆมากเลยนะผมให้พี่ๆน้องๆเพื่อนๆมากเลยนะ ก็คลิปนี้บอกเลยว่าไอดีใกล้การ์ดระดับเนี้ยนะ ก็ทุกคนสามารถเก็บได้นะ2วันได้การ์ดทั้งหมด5ใบเอ้ย2วันได้การ์ด10ใบ ถ้าเราเก็บ900กว่าใบเราต้องใช้เวลาประมาณ เท่าไหร่วะ 900 หาร 5 ทุกคน 900 หาร 5 นั่นก็คือจำนวนวันที่เราจะใช้นะ ก็บอกเลยนะหน้ามืดตืดๆนะผมทุกคน เบ๊ะ โอ้โห 900 หาร 5 เฮ้ย ขี่หมาโอ้โห ไอดีนี่มัน buff ดวง 700%จริงๆผมแม่งเอ้ยโคตร god เลยว่ะทุกคนผมได้ว่า ก็ไอดีนี้ได้บอกเลยนะว่าผมจะปั้นแน่นอนนะ ก็คือไอดีนี้สุดจัดเลยว่ะสุดจ๋าเลยทุกคนหุยเราได้อะโอเคครับผมทุกคนเราได้ลำเย้ายวนแล้วนะ ก็น่าจะทำ max ภายในเลเวล 40กว่าโอ้โห ของแบบถึงด้วยอ่ะ โหน่าสนใจมากเลยนะไอดีนี้ แบบ god มากเลยนะผมทุกคนเราหาแค่เศษของแค่ 2 อันแค่เนี้ย เนี่ยหาของแค่เนี้ย ทุกคนดูดิ หาของแค่นิดเดียวเองอะเราก็จะอัพมันได้แล้วนะผมทุกคน เดี๋ยวทุกคนก็รอติดตาม ID นี้ได้เลยนะ ID นี้จะเป็น ID รองของผม ทุกคนฟังให้ดีนะผมมันจะเป็น ID รองของผมนะผมทุกคนผมไม่พูดเยอะผมเติมเลยดีกว่ามาจัดไปดิแพ็คอะไรก็จัดมาดิ โอ้โห แบบวัยรุ่นเลือดมันร้อนจริงๆว่ะ ตอนนี้นะผมทุกคนแบบพลังผมมาเต็ม เหมือนเติมมาโอเค เติมไปเดี๋ยวผมไปลงด่านก่อนทีนึง เดี๋ยวผมจะเปิดแพ็ค89ทุกคนดูเลยไอดีนี้แบบต้องเล่นแบบ real ๆให้ทุกคนทางบ้านดูเลยนะ เพราะว่าแบบว่ามันจะกลายเป็นไอดีรองผมในอนาคตการ์ดเหลือ750ใบอ่ะโคตรโหดอ่ะไอดีนะโหดจัดเลยอ่ะ โอ้โหโอเคครับผมทุกคน Ranger มี514 47 ตัวนะ เดี๋ยวผมขอขาย Ranger 1ดาว 2 ดาว 3 ดาว 4 ดาว 5 ดาวทิ้งก่อนนะผมทุกคนเพราะว่ามันมีเยอะเกินไปเนี่ยทุกคนดูดิผมสะสมไว้ผมเปิดเอา อุ้ยมีกบด้วยว่ะก่อนคิดดีๆนะอ่ะผมขอขายแค่1ดาวพอนะ เพราะว่ามันยังไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะผม Ranger โอเค68 ตัวเราก็ทำให้เราเล่นได้แล้วนะ ก็โอเคครับผมทุกคนเราได้ Ranger ตัวนี้มานี่คือแบบโหดจัดเลยแล้วมันสมคู่ควรกับการปั้นมากนะ ID เนี้ยเลเวล49 นะมีของแบบ full สุดๆนะผมทุกคนสำหรับใครที่เคยดูในคลิปก่อนๆไปแล้วนะ ID นี้ ก็โอเคครับผมทุกคนผมต้องการความว่องไวในการเล่นนะ ผมจะเอาอันดับหนึ่งของโลกไปช่วยเลยแล้วกันนะ แบบโบบาโบเลยไปรีบจบรีบจบรีบจบ อยากได้โอ้ทำไมโยมิมันไม่วิ่งวะวันเนี้ย <laughs> โยมิไม่มีอัตราติด skill นะผมทุกคนไม่ buff วิ่งเลยนะเกมนี้ โอ้โหปวกเปียกจัดเลย เรียกมันแล้วไม่ยอม buff วิ่งนะผมทุกคน ก็โอเค เราก็จะ เปิดแพ็ค89ทุกคน โอ้โหเน็ตกากโอ้จบจัดเลยทุกคนเน็ตผม Wi-Fi 2ก้อนเฮ้ยข้างบ้านปิดเน็ตเปล่าวะโอเค <laughs> หลอกใช้ Wi-Fi ข้างบ้านนะผมทุกคนหยอกๆนะบ้านผมเองทั้งหมดนะ ก็โอเคครับผมทุกคนแล้วก็จะเปิดกาชาแพ็ค89 บาท อาม่าโยมิติกิโยมิอาม่า โอ้โยมิต้องอย่างนี้ดิวะโอ้วงการเกมดูเป็นตัวอย่างนะผมทุกคนแม่งก๊อตว่าไอดีนี้ไม่ใช่สายฟรีนะไอดีนี้เติม89บาทนะทุกคนฟังเอาไว้นะไอดีนี้ไม่ใช่ไอดีสายฟรีอีกต่อไปนะผมทุกคนเพราะผมเติมไป89บาท ก็เฮ้ยแพ็คนี้ก็น่าสนใจว่ะทุกคนไอแพ็ค700กว่าบาทโอ้โหเน็ตกากมากเลยว่ะทุกคนก็ โอ้โห เดี๋ยวขอตัดคลิปไปเปลี่ยนเน็ตก่อนนะ เฮ้ยไม่ต้องตัด <laughs> มันมาแล้วว่ะก็แพ็คที่ผมจะเติมน่าจะเป็นแพ็คนี้นะโอ้แพ็คเริ่มต้นแบบของแม่งแน่นอะ เฮ้ยทุกคนมันผสม Ranger 3ครั้งได้ หีบอุปกรณ์แบบสุ่มว่ะทุกคนเฮ้ยหีบเรียวนาดว่ะก็จะผสมเลยนะผมขอผสมนะผมทุกคนโอเค ผสมตัวชิโร่เลยแบบโคตรดีอะตัวเนี้ยแบบ god อะพลังแบบลำเย้ายวนด้วยอะ โอ้ผมชอบมากเลยนะผมทุกคนแล้วไอดีเนี้ยมีกบแดงแบบเยอะเยอะจัดๆเลยนะไอดีนี้ประมาณแบบ เท่าไหร่วะกี่ตัววะ30กว่าตัวมั้ง30 40ตัวคือผมจะหาแค่ร่างหลักมาก็พอนะหาร่างหลักตัวพวกตัวจุติมาให้ได้ก็พอนะแล้วผมก็จะปั้นแม็กเลยนะผมทุกคนตัวนี้นะคือมันโหดจริงๆนะ โอเคตอนนี้เราก็เหลือแค่เอาตัวขี้เปียกยัดเข้าไปนะผมทุกคนไหนวะ นี่ตัวออนแอร์เข้าไปนะผมทุกคนก็แค่นี้นะผมทุกคนเดี๋ยวเราก็จะไปเปิดเกียร์7ดาวเอ้ยเปียไม่ใช่เกียร์7ดาวเดี๋ยวมันเกียร์กี่ดาววะ เกียร์เอ้ยไม่ใช่หีบ Ranger นะผมทุกคนหีบกบด้วยผมหลอนจัดเลยวันเนี้ยโบะโอ้โหกบม่วงโคตรโหดเลยว่ะไอดีนี้สวยจัดเลยนะผมทุกคน ก็โอเคเดี๋ยวเราเติมแพ็คนี้ด้วยดีป่าวะถ้าเติมแพ็คนี้จะได้กบกี่ตัวนะโอ้ผสม Ranger 3ครั้งได้กบอีกตัวหนึ่งโอ้โหรออะไรล่ะครับผม ระดับผมหัวใจอยู่แล้วจัดเลย729 บาทนะผมทุกคนกดเหมือนพิมพ์แบงค์ใช้เองที่บ้านนะผมทุกคน ก็คลิปนี้นะบอกเลยว่า ID นี้ทุกคนเตรียมตัวติดตามมันได้เลยนะ แล้วผมขอผสม Ranger อีก3ครั้งแป๊บนึงนะผมทุกคนเราจะผสมอะไรดีวะ ไม่รู้จะผสมอะไรแล้วนะผมทุกคนเดี๋ยวผมเปิดคลังในตัวผมให้ดูก่อนเอ้ยดาวินชีก็นะอุ้ยโยมิน่าอัพนะผมขออัพโยมิก่อนแล้วกันนะผมทุกคน1 2 3 4เฮ้ยไม่ได้ดิเราต้องผสม3ครั้งโอเคครับผม รู้เรื่องนะไอดีนี้แบบโหดจัดทางบ้านนี่รอติดตามเดี๋ยวผมจะทิ้ง ID ไลน์ไว้ให้ทุกคนแบบใครที่อยาก add มาลองทีมอะไรอย่างนี้ได้นะแต่ว่าผมขอเวลาปั้นก่อนแล้วถ้าผมส่ง ID ให้ตอนนี้ทุกคนจะไม่ได้ลองกันดีๆแน่เลยทุกคนน่าจะชนะสบายนะเพราะว่า ID นี้แบบผมยังไม่ได้ฟาร์มของฟาร์มอะไรเพิ่มเลยนะผมทุกคนตอนนี้ โอ้โหอย่างโหดเลยว่ะมีคนถามว่ารูบี้ผมมาจากไหน quest ผมหายไปแล้วทุกคนก็คือ quest ผมมัน bug นะผมก็เลยได้รูบี้มาจำนวน900กว่านะแล้ว PVP เนี่ยยังไม่ได้ทำเลยนะผมทุกคนยังไม่ได้เล่นเลยนะก็ตามนี้นะผมทุกคน ก็จัดไปเลยละกันโอ้ได้กบเพิ่มอีกตัวโอ้ผสม Ranger 3ครั้งโอ้โหรวยจัดไอดีนี้โคตรรวยกบเดี๋ยวเปิดกบให้ดูนะ กบว่ามีกี่ตัวนะ แป๊บหนึ่ง กบ hyper สูงสุดชนิดพิเศษกดขาย โอเค21ตัวโอเค number one นะผมทุกคน และรูบี้เราแม่งเหลือๆจัดอะตอนนี้แบบเราสามารถหากบอีกแค่2ตัวเองอะแล้วก็ได้ max แล้วนะ ผมมีรูบี้อยู่900กว่าผมน่าจะทำ max ได้สบายๆนะคลิปนี้ ก็โอเคครับผมทุกคนก็ขอบคุณทางบ้านมากที่เป็นกำลังใจให้ผมนะผมเปิดได้แล้วการ์ดยังเลย756ใบโอ้โหมันโดนใจวัยรุ่นจริงไวดีนี่มันโหดจริงๆเลยก็โอเค ขอบคุณทุกคนมากนะผมที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ